วันนี้มาพบกับแหนงกะหล่ำผัดน้ำมันหอยแซ่บๆพี่น้องมาเชิญชมวิธีการเฮ็ดไปนำกันครับผม มาครับมาอันดับแรกก็ต้มน้ำลวกผักกะหล่ำของเราที่เตรียมไว้นะครับ ใส่เกลือเล็กน้อย เอาแหนงกะหล่ำที่เราเตรียมไว้ไปลวกน้ำร้อนแบบบ่ต้องเอาสุกหลายนะครับ เอาแบบแล้วก็เอาไปแช่น้ำเย็นพักน้ำเย็นไว้นิดหนึ่ง หลังจากนั้นเรามาผัดแบบเอากะหล่ำที่เราลวกไว้อะครับมาเคลือบกับน้ำมันแบบให้มันได้กลิ่นไหม้กระทะนิดหนึ่งหอมๆครับ ขั้นตอนนี้หอมมากเลยบ่ต้องใส่หยังครับใส่แต่น้ำมันกับกะหล่ำที่เราลวกไว้ พอเราผัดให้เสร็จปึ๊บแล้วก็เราก็พักใส่ถ้วยไว้รอน้ำราดนะครับต่อไป มาครับต่อไปก็มาเจียวกระเทียม เจียวไฟอ่อนอ่อนเหลืองเหลืองหอมหอมพอได้ที่เราก็ตักไว้ครับ ตักไว้โรยหน้า มาครับมาเรามาเฮ็ดน้ำราดกัน เติมน้ำนิดนึง ใส่ผงปรุงรส รสใดก็ได้ หมูไก่ตามสไตล์ เนื้อสัตว์ลงไปครับ มื้อนี้ผมใส่หมูกับปลาหมึกที่มีในตู้เย็น แล้วก็น้ำมันหอย นิดนึง โอ้ บ่นิดเดะนี่ ผงนัว น้ำตาล รสชาติมันจะออกเค็มๆหวานๆนะครับ จบท้ายด้วยแป้งมัน อยากให้ข้นหลายก็ใส่หลาย อยากให้แบบยิ่งใส่หลายยิ่งจะเป็นข้นๆน้ำข้นๆนะครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วเราก็มาตักราดผักที่เราผัดน้ำมันไว้แล้ว ปึ๊บ ป๊าดโถ คักๆๆ สุดท้ายแล้วเราก็เอาห่อกระเทียมเจียวเรามาโรยหน้าครับ เป็นอันเสร็จสมบูรณ์ เป็นใดพี่น้อง เป็นตากินบ่ กินกับข้าวเจ้าร้อนร้อนหลังเลิกงาน ตาแซ่บ เทิงแซ่บเทิงนัว